ถ้าคุณทำธุรกิจ mlm จนประสบความสำเร็จคุณจะได้อะไรบ้าง คุณเคยคิดไหมว่าชีวิตที่คุณฝันถึงจะเป็นจริงได้อย่างไร อิสรภาพทางการเงิน เวลาให้ครอบครัว และโอกาสเดินทางรอบโลก ทั้งหมดนี้เป็นไปได้ด้วยธุรกิจเครือข่าย หลายคนทำงานหนักทุกวัน แต่ยังรู้สึกว่าไปไม่ถึงความฝัน เพราะติดกับดักงานแลกเงิน แต่ธุรกิจเครือข่ายช่วยให้คุณสร้างรายได้แบบ Passive Income รายได้ที่เข้ามา แม้คุณจะหยุดทำงานก็ตาม หนึ่ง. อิสรภาพทางการเงิน ธุรกิจเครือข่ายช่วยให้คุณเปลี่ยนจากผู้ใช้สินค้า เป็นเจ้าของธุรกิจที่มีรายได้ไม่จำกัด ยิ่งขยายทีม ยิ่งสร้างรายได้มากขึ้น และเมื่อถึงจุดหนึ่งรายได้ก็เข้ามาเอง โดยไม่ต้องทำงานตลอดเวลา สอง. อิสรภาพด้านเวลา คุณเคยรู้สึกไหมว่าไม่มีเวลาพอให้กับครอบครัว ธุรกิจเครือข่ายช่วยให้คุณจัดสรรเวลาได้เอง คุณสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ ตามเวลาที่ต้องการ โดยไม่ต้องติดอยู่ในออฟฟิศ สาม. การเติบโตส่วนตัว และทักษะการเป็นผู้นำ ธุรกิจเครือข่ายไม่ได้ให้แค่เงิน แต่ยังช่วยให้คุณเติบโตขึ้น คุณจะได้เรียนรู้ทักษะการเป็นผู้นำ การพัฒนาตัวเอง และการช่วยเหลือผู้อื่นให้ประสบความสำเร็จไปพร้อมกัน สี่. รายได้ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ต่างจากงานประจำที่หยุดทำเงินก็หยุด ธุรกิจเครือข่ายเป็นมรดกที่คุณสามารถส่งต่อให้ครอบครัว ให้คนที่คุณรักได้สืบทอดรายได้ และความสำเร็จต่อไป ห้า. การเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่มีพลัง คุณไม่ได้ทำธุรกิจนี้คนเดียว คุณจะได้อยู่ในทีมที่คอยสนับสนุนซึ่งกันและกัน แบ่งปันแรงบันดาลใจ และช่วยเหลือเติบโตไปพร้อมกัน นี่คือโอกาสของคุณ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตเริ่มต้นวันนี้ ธุรกิจเครือข่ายไม่ใช่แค่ธุรกิจแต่มันคือเครื่องมือที่จะพาคุณไปสู่เป้าหมายที่ต้องการ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ